ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
นะแมตช์ที่หนึ่งครับผมทัพพาชาริตี้ยอดรวมอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับตอนนี้
แล้วมาแล้วบานาน่าวันหนึ่งน็อกดาวน์เหมือนเสียไปแล้วห้าสิบบาทครับผมครึ่งตัวฮะแต่ว่ายังน็อกไม่ได้ครับผมตอนนี้
โอ้ย เฮ้ย มันน่าบอลบอกอย่าซ้ำอย่าซ้ำเสียแล้วสิบบาท
อย่าซ้ำอย่าซ้ำฮะ เอาแล้วติ๊กแท็กยังไงบูโซนแหมหน้าโดนสักห้าร้อย
โอ้ยวันนี้หาแน่นอนเรียบร้อยผมตองเคเป็นส่งของบานาน่าวันหนึ่งร้อยบาทแรกมาจาก เอฟ ดับเบิลยู Sport ครับผม
ใช่ครับผม เอฟ ดับเบิลยู เป็นยอดแรกของรายการนี้นะครับผมปรบมือฮะทุกคนปรบมือฮะ
ปรบมือฮะมาแล้วหนึ่งทีมครับผม
อ๋อคุณเลิฟบอกว่าสอสมปองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ที่อ่าเป็นเจ้าของนะครับผมถ้าเกิดว่าคิดว่าผมอ่านผิดเนี่ยก็คือไปโทษคุณเลิฟได้เลยนะครับผมไม่เกี่ยวแล้วฮอนโบย่ามาแล้วครับผมตอนนี้ห้าสิบบาทแล้วซ้ำเป็นหนึ่งร้อยเลย
เอ้า
หนึ่งร้อยเลยครับผมเรียบร้อยฮะจากฮอนโบย่าครับผมปรบมือเดี๋ยวจัดให้ครับผมแล้วฟาลอสไปได้นิโคติน เรียบร้อยฮะซาเวียมาอีกหนึ่งร้อยครับผมแล้วเขาอุ้ย
เฮ้ย ดักแมนขอนัดเดียวพิเศษโปลงไปนอนแล้วเป็นสี่ร้อยบาทของเอ็มไอเชสตบมือ
เอ้าเอาน็อกตัวเองเสียหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับผม ไปฮะฆ่าตัวตายไปหนึ่งร้อยครับ
โอ้โหก็ตัวตายไปหนึ่งร้อยครับผม
ไปหนึ่งร้อยนะฮะจดไว้นะครับผมแอดมินแล้วกูไปอีกหนึ่งครับผมอูน้ำยังไงเหงื่อออกแล้วปากก๊อฟกู
เจ็ดร้อยบาทตรงนี้ก็ไม่เหงื่อออกครับผมเพราะว่าเป็นน้ำใจการกุศล
ใช่ครับผมเอาเอาชกชกมาดิ
ครับเพราะว่ามูด เฮ้ย
เอาดิยังไงอะเอาดิ ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะมาดิหนูลินบอกซัดเข้าหน้าบอสเซนไปแล้วจังหวะนี้มาฮุกอัปเปอร์คัตแล้วแป้งชมงัดหน้าเข้าไปมีตู้ซ่าล่วงลงไปก่อนครับผมโอ้โหจังหวะนี้ มือล้วนๆครับผมแม่บ้านแล้วไงชกหน้าไปดิแป้งชมบอกแฟดลงไปก่อนเรียบร้อยเลยครับผมอุลตร้าแมนแป้งชมฮะใส่ออกไปสองน็อกดาวน์แล้วมาซ้ำยังไงเรียบร้อยเลยหนูเอ็ม
เฮ้ย
หลบ
หนึ่งพันบาทแรกครับผม Purple Mood Esport ครับผม
หลบหน่อยแม่บ้านจะเดินครับผมของจริงฮะ
ถ้า Purple Mood ยิงถึงห้าสิบ kill นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
อืม
ผู้เล่นสามคนเป็นสตรีมเมอร์หมดเลยนะผู้หญิงครับผมและมารินมอจบไปอันดับที่เก้าครับและเป็นห้าร้อยบาทของ
ครับผม
เอ็ม เอส ซี เทียทอนครับ
มาแล้วครับผม เอ็ม เอส ซี จากโกอุ้มฮะแล้วเวโนติก้ายิงไปนี่ไงเขาบอกว่าวันนี้เขาขอ สองพัน ฮะ
และเป็นโรซิเตตเอาอีกหนึ่ง kill ครับผมเป็นหก kill ของ เอ็ม เอส ซี แล้วขอต่อไม่รอเป็นโรซิเตตเก็บอีกหนึ่งสตาร์ลีกน็อกดาวน์ลงไปและอีกหนึ่ง kill ของทางด้าน เอ็ม เอส ซี เป็นเจ็ดร้อยบาทครับผมและเป็นบอสเซนได้มาเป็น kill ที่สิบเอ็ดของเพิร์ลมูดและโยชิเดินเลยอ่ะเห็นเป็นเพิร์ลมูดครับ
โอ้ เดี๋ยวจะแคปหน้ามอนขึ้นมานะ เออแล้วดูให้โยชิมิมุริจังหวะนี้พิกกี้พิวน็อกดาวน์ลงไปก่อนกัดฟันผมบอกเลยช็อตนี้ ดับเบิล ค้างแล้ว
ยิงต่อเรียบร้อย
ยิงต่อมาดิ แล้วยังไงมาดีโอ้โยชิมิบุรีไม่รู้ว่าไปเก็บกดอะไรมายิงเพราะวูดหน้าสั่นเลยจังหวะนี้แล้วโอ้โหคนเดียวคนเดียวมีในใจหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ย โอ้ย มีในใจผมไม่รู้ตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปแล้วแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทของ เอ็ม เอส ซี ไม่ยอมแพ้ครับผม
โอ้โหแล้วดูฮะหัวไม่แดงไม่มีแรงเดินครับผมจูริโอแล้วดูนี่ซัดหน้าไปดิยังไงอ่ะ
เออ
ใส่เดียวใส่เดียวอยู่แล้วแล้วชกเขาก่อนชกเขาก่อนแต่ล่วงครับผมจูริโอ
เออ เออเออ
หมวกแดงมันดูดมือครับผมจังหวะนี้ขอปั๊มก่อนนะหนึ่งหนึ่งฮะโนอาด้า หนึ่งหนึ่งครับผมจูริโอดูจูริโอดูเดี๋ยวโนอาด้าโชว์ครับผมแล้วชกไปจังหวะนี้สุดท้ายสวิต
เออ เอาเอาเอาโดดไป
สวิตยังไงเรียบร้อยจูริโอนอนกองไปก่อนครับผมแต่ว่าสุดท้ายโนด้าได้ไปอีกหนึ่งคิวฮะหนึ่งร้อยบาท
เป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทในการบริจาคเกมแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม
ฮอนโบย่าบอกว่ามาแล้วครับผมจูริโอ รอบนี้อยู่คนละทีมนะพี่โฟก ไม่ง่ายนะ เรียบร้อยแล้วดักแมนบอกฉุนฉุนมีกองแน่นอนควักกระทะขึ้นมาแบบนี้ ควักกระทะขึ้นมาแบบนี้แล้วแดนก่อนยังไง ดักแมนบอกขอได้ปะขอได้ปะนี่ไงซัดหน้าไปกระทะครับผมเข้าหน้าเลยครับผมเรียบร้อยฮะจูริโอเพื่อนรักไปก่อนเลยฮะจังหวะนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ฮะแล้วก็อตเซนครับผมไอ้บอสเซนครับผมก็อตบอสเซนฮะสามไปแล้วออกซิเจนได้ฟาลอสไปเหมือนกันไม่ได้ไปต่อฮะตรงนี้สำหรับเซเวียฟาลอสแล้วต่อสมพงษ์ยังไงได้ไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โดเน่รัวๆจังหวะนี้ออกซิเจน
ระเบิดลูกนี้มีมูลค่ากว่า สองร้อย บาทย่อยๆมาระเบิดติดไปแต่ว่า damage ไม่ถึงนะตรงนี้ฟาร้อนหนีไปได้ครับแล้วโอ้ยจังหวะนี้มาแล้วฮะสาม kill ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
แล้วดูฮะเทสติกยังไงเน็ตเอบอกเท้าไปหนึ่งเท้าไปสวยๆโค้ดสามมาจังหวะนี้เทสติกน็อกอ่าออกจากเกมไปครับผม แล้วเนตเอสเปรย์มาตีนจิกไปหมดแล้วตีนจิกไปหมดแล้วจังหวะนี้เงียบไปเลยครับผมโค้ดโอ้โห โอ้ไม่รู้ลุ้นอะไรครับผม
เออมาฮะตรงนี้กระทะมาแล้วครับ
แล้วมาแล้วครับผมศึกเชฟกระทะเหล็กครับผมเล่นโคนาซี่ซัดเข้าหน้าไปครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม
เฮ้ย เพอร์มูดเกมนี้ครับผมยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ลงมาแทนทางด้านของพิกกี้พิวสไตล์ครับผม
ครับผม
ยังอยู่ที่แป้งชมครับผมหนูอิ่มเอมจัดโมเมนต์บัสเซนครับผม
อืม แล้วตองเคครับผมนี่ไงได้บัฟมาแล้วยังไงอ่ะมาดิแล้วยังไงจังหวะนี้ โอ้ยนี่กินก็ไม่สู้ฮะแต่หนุ่ยเบบอกว่ามาเอาแล้วสวนสวนไป
โอ้โห เอาดิ
damage เจ็ดแปดแล้วยังไงอ่ะมาดิ
เออเอาไปแตกแตกไหม
อย่ายุ่งอย่ายุ่งเรื่องของครอบครัวอะไรไงนี่เอ็นกูลูเซียโอ้โหต่อยหน้าสั่นเลยครับผมแล้วดูว่าเอาแล้วดูดักแมนบอกทำร้ายผู้หญิงเรียบร้อยเลยดักแมน
ได้ เอ อ เออ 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 เออเอาเรียบร้อย
นี่ไงจัดโมเมนต์จำไปแล้วดักแมนบอกว่าอย่ายุ่งเพื่อนกู
แล้วจังหวะนี้พี่อู๋ตะโกนมามึงซ้ำทำไมมึงซ้ำทำไม
เออว่ะไม่งั้นดักแมนจ่ายแล้วนี่ว่ะ
เออแล้วเอาคืนเอาอีกหนึ่งดักแมนเอาคืนเอาฮะแล้วชุบขึ้นมาได้หรือเปล่าจังหวะนี้
โอ้โห
โอ้โห
แล้วดูฮะจังหวะนี้ที่เขาใส่กันบนหลังคาพี่บาสไปแล้วครับผมจังหวะนี้
โอ้ไปไวฮะตรงนี้น่าจะโดนไปอีกสัก
อุ๊ยแล้วมาเซนยังไง ดักแมนสเปรย์ไปหนึ่งสอง
เฮ้ยดักแมน
และ อ้าวอย่างนี้ อย่างนี้ สามสี่ร้อยในมือแน่นอนครับผมแบบนี้
โอ้ยิ้มหวานครับผมตรงนี้ครับ
เรียบร้อยฮะ
โอ้ดักแมนไม่ใช่ดักแมนที่ยิ้มหวานนะฮะ โอ
โอ้โห้
เซเฟอร์
เเพอร์ยิ้มหวานเลยครับผมแล้วดูสเปรย์มาเรียบร้อยเลยครับผมเพอร์พมูดฮะโดนดักแมนเก็บออกหมดเลยห้าร้อยบาทจาก เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมอีกแล้วดูอุ้ยอะไรวะน่า เอาเอายังไง
เอา
ฮอนบอก
เฮ้ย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 ยังไง
นี่ไงเอ็ม เอ็ม บอกว่า ยังไงไม่เกี่ยว ยังไงจำนวนไม่เกี่ยวครับผมจำนวนไม่เกี่ยวฮะดูเดอะแก๊งครับผมแล้วดูไล่จากฝั่งธนกลับไปฝั่งพระนครแล้วบอลฮอนโบย่าบอกว่าไม่สนครับผมคนน้อยกว่าขอใช้ปืนสุดท้ายโอ้เรียบร้อยเลยครับผม <laughs> อ่า
เฮ้ย
ต่อยมวยมาแล้วครับผม
มวยตัวนี้
โอ้ไม่ใช่มวยหรอกผมว่าเขาเรียกว่าลุมกระทืบจังหวะนี้เข้าพร้อมกันขนาดนี้แล้วดูฮะอีกฝั่งหนึ่งใช้หมัดแล้วยิงยิงมาจังหวะนี้อ้าวปืนเหรอปืนเหรอแล้วยังไงฟาลอสฟาลอสชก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 แล้วยังไงโดนโดนก่อนโดนก่อน
เออเอา เอา ลุม เฮ้ยเฮ้ยแชมป์หนึ่งหมื่นบาทได้หรือเปล่าระเบิด
อืม แล้ว ยังไงระเบิดซูซายกำกำแหมไม่ระเบิดครับผมแล้วมิโนรุได้ไปหนึ่งร้อยคิวบอยหนึ่งร้อยไปหนึ่งพันหรือเปล่าจังหวะนี้
โย เฮ้ย ยัง น็อกดาวน์
ใครก็ได้สามทีใครก็ได้สามทีหนึ่งพันครับผมเรียบร้อยจากพี่บาสครับผมแล้วฮอนโบย่าไปอีกหนึ่งร้อยครับผม
คิวบอย คิวบอยโอ้โห โอ้เอาอะไรไมเทสเหลือแค่ประมาณหนึ่งคนที่ยืนอยู่แล้วนะตอนนี้ครับผม แล้วเรียบร้อยเลยคิวบอยโดนเก็บออกจากเกมไปโดยเดเทเกมมิ่งแฟดจังหวะนี้ยังไงโอ้ย
โอ้ย เป็นไง
โอ้โหเคไมครับผม
เจอเคกีนเข้าไปเป็นไงล่ะครับผมจังหวะนี้
แต่นี่คือ เคเคกินลูเซียมันไม่น่าอ่านว่าอย่างอื่นนะฮะ
โอเค ก็น่าจะใช่นะ
โอ้ย เจ็บแทนนะ
อุ๊ยกอดแมวติดแล้วเรียบร้อยเลยครับผมบาสชักกี้
โอ้โห
โดนยิงตัดไปโดยก๊อตแมวโคตรไกลครับผมจังหวะนี้
เฮ้ย
โอ้โหยังไปต่อฮะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมจังหวะนี้ยังไม่มี damage ขึ้นมานะผมแต่ว่ารู้ตำแหน่งแล้วว่ามีใครอยู่แล้วหลังหันหลังแบบนี้เรียบร้อยเลยครับผมเทสติกครับไม่ได้ทันระวังสวิตตุ๋ยไปครับผมจังหวะนี้ฮะ เอ็กคอร์ครับผมกับเจมห้าสองผู้เล่นแล้วเห็นแล้วสเปย์มาจังหวะนี้เอ็กคอร์เรียบร้อยเลยอุ้ยอย่างแม่นครับผม จังหวะนี้เข้าหน้าเนตเอเลยฮะเนตเอไม่น่าจะมีคิวและเกมนี้
ถูกต้องฮะแต่ว่าเป็นแปดคิวแล้วของทางด้าน คิว ซี แต่ว่าฟานมาเก็บเจมออกจากเกมไป
ครับผม
โอ้ยเอาฮะเหลือแค่เอ็กคอร์คนเดียวฮะ ซี โอ คิว confirm โดนยัดมาแต่ว่าคมกว่าฮะเอ็กคอร์ที่ไฟไปจังหวะนี้สวยงามเลยเอาจริงไม่น่าตกอ่ะ
อืมเด็กดูเด็กดิวอีสปอร์ตอุ้ย
โอ้ย
มิวศูนย์ศูนย์แปดลงแหล่งเลยครับผมจังหวะนี้ไม่ใช่แหล่งที่ไหนครับแหล่งเพื่อนนี่แหละครับผมเหมือนกำนานไปหรือเปล่า
ใช่ฮะกำนานไปก็ไม่ดีนะครับ
นี่ไงฮะออกซิเจนจัดไปอีกหนึ่งลูกครับผมนี่ฮะวิธีการปา
ขวาสมองนี่ฮะติวีเก็บหนึ่งก่อนและโดนเทรดกลับมาโดยแกน เอช ดี หนึ่งต่อสองครับ
นี่ฮะ แล้วยังไงนี่ฮะยิงไปเรียบร้อยเลยแต่ว่าโดนสวนมาโดยสอสมพงษ์ครับผมเรียบร้อยฮะไม่รู้ว่ารายการนี้นี่เสียเมาส์ไปกี่ตัวแล้วนะครับผม
โอ้ อ๋อ
อ๋อ
ระเบิดมาแล้วยันเลยครับเพอร์มูจังหวะนี้ลงจากรถลงจากรถสเปรย์ใส่แล้วเรียบร้อยบอลเซนใส่เอ็ดดี้ได้แต่โนด้าเอาหนุ่ยเมย์มาจากเกมไปหนุ่ยเมย์ไม่ได้แล้วบอลเซนก็เลยยิงแพ้ยิงแพ้โดดลงมา timing แพ้จะจัดเลยเป็นโนด้าครับผมมาฮะต่อตรงนี้ครับผม
อืมอ๋อพี่บานไม่ได้ stream โอเค
ใช่ใช่เกียรติสโมกเข้ามาจังหวะนี้ฮะสำหรับสมพงษ์ ต่อสมพงษ์ลูกชิ้นหมูจังหวะนี้ออกมาเอาซิเจนปาดไม่ได้ด้านซ้ายมีโนด้าอยู่แล้วพีคมา headshot ใส่โนด้าไป
เหลือแปดทีมยี่สิบเอ็ดอะไรครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วไหลมาทางด้านนี้สำหรับออกซิเจน
เอา ครับผม
เข้าบ้านมาจะเห็นหรือเปล่าครับผมแหม timing ด้านหลังมีมาเหมือนกันครับผมซ้ำก่อนไหมยังซ้ำไม่ได้นะเพราะว่าคุณแอนตี้เปิดมุมมาแม่ damage จะไปยี่สิบแล้วยังไงครับผมเดินต่อเลยครับนี่ฮะซ้ำก่อนนะจังหวะนี้โนด้าออกไปแล้วเหลือสองคนนะสำหรับบุรีรัมย์ตูริโอเปิดมุมมาจากทางด้านหลังและสวิกกับเจมาออกเกมไปก่อนครับผมคิวเฟอร์จังหวะนี้จะไปมาเรียบร้อยเลยครับผมน็อกดาวน์ลงไปฮะแล้วแกเดนดีโอมาเทได้สวยงามจริงๆ
คุณเป็น ไม่คุณไปครึ่งมาจากไหนจังหวะเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ยผมเต็มที่ทุกงานอยู่แล้ว
โอ้อย่างเฉียบผมยังชอบคุณเลยฮะ
ผมกบมุกคุณอ่ะผมพูดจริง
หรือเปล่าจากการได้ chicken dinner ในเกมนี้เอาที่มาเห็นเห็นแค่โอ้ยแค่
เอ้ย
เรียกไม่ถูกว่าเมื่อสักครู่นี้เรียกอะไรนะสังกะสีเออ
ยิงลอดช่องเออสังกะสีครับผมยิงลอดช่องสังกะสีไปเลยนะครับผม
โอ้โหเขามีแต่ลอดช่องสิงคโปร์นี้ลอดช่องสังกะสี
โอ้ ใช่ครับผมแล้ว
นะครับ
แล้วอ้อมไปทางด้านขวา โอ้วงเล็กจัดๆฮะแม็กโซนัสยังไงเหลือซิกแซกคนเดียวกับเอเรดิโอครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู แล้วก็ จี ซี จับมือกันไหมผมว่า โอ้วงบีบ วงก็บีบแมริซีออกเกมไปครับผมโดนซ้ำไปโดยนูรินแบบนี้โกลเด้นแคท โกลเด้นแคทจะไปอู้สิบเจ็ด kill
เฮ้ยสิบแปดคิว
เฮ้ยสิบแปด kill ไปแล้วแล้วเฮ้ยสิบเก้า
เอ้ย
kill กับ
โอ้โห
สิบเก้า kill อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางเงินรวมที่แต่ละทีม
มาไปดู
donate เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ และนี่คือยอดสรุปนะครับผม <laughs> เดเทเกมมิ่งสี่สิบสอง kill สี่หมื่นหนึ่งพัน โอ้ ออกเพราะสองแชมป์
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับผมเมอร์ลินมอวิสาดหนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับผมเมอร์ลินมอเจ็ดอ่าเมอร์ลินมอธรรมดานะครับผม เจ็ดพัน บาทนะครับผมตกใจไง เอฟ ซี ทีทอนพับจีครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับบุรีรัมย์ สามพันเก้าร้อย บาทครับคิวคอนเฟิร์ม สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ เอฟ ดับเบิลยู Sport สองพันเจ็ดร้อย บาท เอ็ม ไอ ที เอช อันนี้ต้องเป็นอ่า สามพันสองร้อย ไอ้ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะ
อืม
ว่าคิวบอยอีก หนึ่งพัน นะครับผมโกลเด้นแคท สองพัน นะชาร์เปอร์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับผมเซเวีย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับผมโมมุด หนึ่งพันหกร้อย ฮะสอสมพงษ์ฮะ หนึ่งพันหกร้อย ครับผมอเมริเกมมิ่ง หนึ่งพันสองร้อย ฮะแอทแทกออลาวเจ็ดร้อย แล้วก็ซิกเนเจอร์เกมมิ่ง สี่ร้อย บาทนะครับผม
นี่คือยอดบริจาคทั้งหมดของ สิบหก สังกัดที่ลงทำการแข่งขันนะครับผม
ครับผม
ที่เราเห็นกันตรงนี้ถือว่าขอบคุณจริงๆนะครับทุกสังกัดเลย
เออแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอ่าเงินทุกบาททุกสตางค์ตามนี้เลยนะครับผมนำไปบริจาค
โอ้ย
ทั้งหมดเต็มๆยอดนี้เลยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาจน สุดทางและเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะฮะรวมถึงนักกีฬาทุกท่านนะฮะแล้วก็เจ้าของทีมทุกทีมนะครับผมแล้วก็คนที่โดเนทเข้ามานะฮะที่ มีส่วนร่วมทุกอย่างเลยของวันนี้นะผมขอบคุณจริงๆนะครับผมวันนี้นะฮะผมบอมนะครับผม
ครับผม ผมเฟรมครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอตัวลาแทนทีมงาน eSport Land ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ฮะ